สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนี่ยพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี นะพี่ก็จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเกม rov ที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับและคิวคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ rov Place คลิปที่สามหลังจากสองคลิปก่อนเนี่ยเราได้รู้ทั้งโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนและเมืองคาเซลนะเมืองหลวงของสหพันธรัฐอิสระไปแล้วคราวนี้ครับจาก Data ที่ Garena Official ปล่อยมาเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องของเกาะแห่งสายหมอก โอ้ยเนื้อเรื่องต้องน่าสนใจจริงๆนะครับเพราะว่าเกาะแห่งสายหมอกนี้เนี่ยจากที่เรารู้กันมาเนี่ยคือเกาะแห่งนินจาเป็นบ้านเกิดของ hayate และ airi นั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าเผ่านินจาจะเป็นเผ่า human แต่ที่นี่ไม่ใช่เมือง human ครับอยู่ภายใต้การควบคุมของเวด้าอ่าแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับไปจ้ะเราไปดูหัวข้อแรกของเกาะแห่งสายหมอกกันเลยนั่นก็คือ Introduction นั่นเองนะฮะเกาะแห่งสายหมอกนะว่ากันว่าเป็นเกาะแห่งสัตว์โบราณและอารยธรรมตะวันออกนะฮะเกาะแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณใจกลางของทะเลแสงศักดิ์สิทธิ์ทั้งเกาะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาที่เกิดจากน้ำทะเลที่ระเหยเพราะแสงศักดิ์สิทธิ์ตลอดทั้งปีซึ่งจากแผนที่ในเกมเนี่ยได้บอกว่าเกาะแห่งสายหมอกคือฐานที่มั่นทางทะเลที่สำคัญที่สุดของเวด้านี่ฮะซึ่งถูกปกปักรักษาไว้โดยนินจาที่สืบสายเลือดมังกรตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งชื่อเกาะแห่งสายหมอกนี้ก็มาจากลักษณะของเกาะที่มีหมอกปกคลุมตลอดเวลานั่นเองเนี่ยและเกาะนี้นะครับยังเป็นที่อาศัยอยู่ของไท่กู่หลงหรือมังกรโบราณนั่นเองซึ่งตอนนี้น้องๆจำคำว่าไท่กู่หลงไปก่อนนะเพราะพี่แบบอาจจะมีพูดอ้างถึงทั้งคลิปนี้นะไท่กู่หลงเป็นภาษาจีนนะไท่กู่แปลว่าโบราณส่วนหลงก็แปลว่ามังกรพอมารวมกันก็หมายถึงมังกรโบราณนั่นเองซึ่งจากการที่ที่นี่นะครับเป็นเกาะแห่งนินจาอารยธรรมตะวันออกนะดังนั้นเราจะนึกถึงประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมซึ่งคำว่าไท่กู่หลงเนี่ยสามารถออกเสียงแบบญี่ปุ่นได้ด้วยนะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีการยืมตัวอักษรจีนไปใช้เนาะภาษาจีนอ่านว่าไท่กู่หลงภาษาญี่ปุ่นจะอ่านว่าไทโกริวไทโกริวอักษรจีนอ่านว่าหลงตัวคันจิญี่ปุ่นอ่านว่าริวนะฮะประมาณนี้ซึ่งมังกรโบราณตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษคือเขาเนี่ยเป็นสัตว์ร้ายโบราณตัวสุดท้ายของโลกที่เหลืออยู่ซึ่งพลังของมันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนเกาะทั้งหมดโอ้ยโคตรน่าสนใจเลยนะสำหรับมังกรโบราณตัวนี้เนี่ยและในฐานะสมาชิกของวิหารแห่งแสงบทบาทของเกาะแห่งสายหมอกก็คือมีหน้าที่ปกป้องภัยคุกคามอันชั่วร้ายจากท้องทะเลซึ่งแน่นอนครับภัยคุกคามเวด้านะครับเราก็รู้ๆกันอยู่ก็คือล็อกไฮม์นั่นเองนะซึ่งเรื่องราวของเกาะแห่งสายหมอกได้ถูกพูดถึงครั้งแรกตอนเปิดตัวฮีโร่ hayate ฮะนินจาผู้ทรยศที่ไปอยู่กับล็อกไฮม์นะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยภาพหลักๆของเกาะแห่งสายหมอกเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเกาะแห่งนินจา มีหน้าที่ปกป้องภัยทางทะเลให้วิหารเนื่องจากบรรพบุรุษของ hayate เนี่ยได้ไปทำพันธสัญญากับเวด้า ซึ่งดีลเนี้ยคล้ายๆกับว่าเผ่านินจาเนี่ยปกป้องน่านน้ำให้เวด้าเวด้าก็คุ้มครองเผ่านินจาอะไรแบบนี้นะเป็นการปกป้องซึ่งกันและกันซึ่งถ้าหากพี่พูดถึง hayate เนี่ยบางคนอาจจะเอ๊ะว่าเฮ้ยจริงๆ character ของเกาะแห่งสายหมอกตัวแรกที่เปิดตัวมาคือ airi ใช่ไหมแต่ว่าเนื้อเรื่องของ airi เนี่ยไม่ได้พูดถึงสถานที่นี้เลยนะข้อมูลยังน้อยมากนะแต่พอ hayate ออกมาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเออสองคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแล้วก็เกิดที่นี่อะไรแบบนี้นะครับต่อมาหัวข้อที่สองภูมิศาสตร์อย่างที่บอกนะฮะว่าเกาะแห่งสายหมอกเนี่ยเป็นวัฒนธรรมตะวันออกโดยสมบูรณ์อารมณ์ประเทศญี่ปุ่นสุดๆนะครับมีนินจา มีมังกรโบราณมีอารยธรรมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับซึ่งเกาะนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยธงหลากสีโคมไฟว่าวอาคารหินและไม้ขนาดยักษ์ซึ่งวันนี้นะครับในหัวข้อภูมิศาสตร์เนี่ยพี่ก็จะเอาสี่สถานที่ที่สำคัญที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะแห่งสายหมอกมาแนะนำกันนะฮะไปเราไปที่แรกนะนั่นก็คือภูเขาหมอกซึ่งภูเขาหมอกเนี่ยจะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะนะครับซึ่งพี่ไปเอาข้อมูลมาจากการีน่าของอินโดนะเขาบอกว่าภูเขาหมอกเนี่ยคือภูเขาไฟโบราณซึ่งมีแหล่งน้ำสำรองที่ใหญ่ที่สุดของเกาะซึ่งเข้าใจเนาะเพราะว่าสถานที่ที่ล้อมรอบด้วยทะเลบางทีน้ำจืดมันไม่พอนะต้องมีแหล่งน้ำสำรองนะต่อมาสถานที่ที่สองนั่นก็คือวัดทองคำโอ้ยชื่อก็แบบว่ามีความหรูหรามาเห่าแล้วนะครับซึ่งสถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ตั้งอยู่บนเนินเขาของภูเขาหมอกผู้คนมากมายเดินทางมายังสถานที่นี้เพื่อแสวงบุญหรือแสวงหาความแข็งแกร่งนะฮะซึ่งความสำคัญของที่แห่งนี้นั่นก็คือวัดทองคำเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของไท่กูหลงหรือมังกรโบราณนั่นเองนะและจากเนื้อเรื่องของ hayate นะที่นี่แหละคือที่ที่เขาบุกมาทำลายพันธสัญญาทาสนะฮะแล้วก็จากวิดีโอ cinematic เปิดตัวของ hayate เนี่ยมังกรที่เขาเจอก็คือมังกรโบราณไท่กูหลงนั่นเองซึ่ง Data ในตอนนั้นเนี่ยเรียกสถานที่นี้ว่าหอคอยมังกรเห็นไหมเพราะมีมังกรอยู่ด้านบนเนี่ยแต่ว่าสรุปตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นวัดทองคำนะถ้าใครเจอสองคำนี้ก็รู้ว่าเป็นสถานที่เดียวกันเออแต่เขาเปลี่ยนชื่อนอกจากนั้นนะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาบทที่ห้าที่ชื่อว่าเสียงคำรามของมังกรเนี่ยที่พี่ได้ทำเป็นตอนๆเนาะยังมี detail เกี่ยวกับวัดทองคำด้วยนะฮะนั่นก็คือบอกว่าวัดนี้เนี่ยมีความสูงสิบชั้นซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยจะมีวิธีเข้าไปเนี่ยแตกต่างกันนะคือมันจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติอะเหมือนว่าคนที่ตำแหน่งสูงจะขึ้นไปได้สูงขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้พี่เอามาจากที่แบบบรรยายที่ hayate ต้องฝ่าฟันนะซึ่งแบบโคตรหินนะแล้วก็ที่สำคัญนะมังกรโบราณแล้วก็พันธสัญญาที่ hayate ต้องการทำลายเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดจ้ะอยู่ชั้นสิบนะฮะคือที่เนี่ยมีความโคตรสำคัญจริงๆนะเพราะดูจากระบบ security ที่โคตรแน่นหนานะ hayate เนี่ยตอนเข้าไปทำลายพันธสัญญาเสร็จที่ชั้นสิบใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยโดนจับได้ซีเนียล warp ลงมาเลยจ้าคือซีเนียลนี่อยู่เวด้านะฮะ warp มาที่นี่เลยนะดังนั้นจะเห็นได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญที่เวด้าเนี่ยค่อนข้างโฟกัสเห็นไหมถ้าไม่สำคัญจริงๆเนี่ยซีเนียลคงไม่ warp มาแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าขนาดนี้นะฮะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นถ้าหากมักกังก้าไม่มาช่วยเนี่ย hayate ตายนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะแล้วก็ยังมีข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยก็คือพลังมังกรดำที่ hayate ได้มาหลังจากเจอกับมังกรโบราณที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งพลังความมืดสำคัญที่ทำให้วอลคาร์ดคืนชีพขึ้นมาได้โดยบังเอิญเออ ซึ่งจากข้อมูลที่วิวิเคราะห์เองนะหลังจาก hayate ทำลายพันธสัญญาใช่ไหมมังกรโบราณไม่ได้ตายนะแต่แค่อ่อนกำลังลงแล้วก็พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพลังมังกรดำเนี่ยเข้ามาในตัว hayate ได้โอ้ยโคตรยาวเลยสำหรับสถานที่ที่สองนะต่อมาสถานที่ที่สามก็คือเมืองหลักซึ่งเมืองหลักเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนใต้นะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดอารมณ์เหมือนเมืองหลวงนะฮะซึ่งพี่คิดว่า character อย่าง airi hayate หมู่บ้านนินจาใดๆที่เราเห็นใน cinematic เปิดตัวของ hayate เนี่ยก็คือที่นี่นะแต่เสียดายข้อมูลมันยังน้อยไปนะจริงๆมันน่าจะมีอะไรน่าสนใจเพราะที่พี่ดูจากรูปเนี่ยมีความเจริญสวยงามไม่เบานะถึงจะเป็นแบบหลังคาวัดจีนแต่ว่ามีเรือบินจ้าเออและสถานที่สุดท้ายนั่นก็คือท่าเรือทหารเบอร์สี่ตามรูปเลยครับตั้งอยู่ทางใต้สุดของเกาะซึ่งนี่เป็นที่ตั้งของกองเรือรบที่แข็งแกร่งที่สุดของเวด้านะฮะข้อมูลก็ไม่มีอะไรเหมือนกันมีเท่านี้เลยนะไม่แน่ต่อไปอาจจะมี Data อะไรที่เพิ่มขึ้นมาหรือมีฮีโร่ที่อยู่ที่นี่ก็ได้เออเนี่ยมันปูทางแล้วว่า character ที่เกาะแห่งสายหมอกเนี่ยเป็นไปได้อีกเยอะมาครับต่อไปหัวข้อที่สามนะครับนิเวศวิทยาซึ่งนิเวศวิทยาจะอธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมหรือแหล่งที่อยู่นะฮะซึ่งในที่นี้เนี่ยเหมือนที่บอกว่าพลังของมังกรโบราณเนี่ยส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่นี่ใช่ไหมทำให้มีความพิเศษต่างจากที่อื่นๆซึ่งพี่ก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆบนเกาะมาให้ดูกันนะมีหกชนิดด้วยกันนะครับไปเรามาดูอันแรกกันเลยนะฮะนั่นก็คือ Misty Finch Misty Finch นะฮะเป็นนกขนาดเล็กที่พบได้ทั่วเกาะนะฮะมีลำตัวสีเทามักจะส่งเสียงร้องเรียกกันบนหุบเขาจิ๊บจิ๊บนกชนิดนี้เนี่ยฉลาดและมักถูกเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะต่อมาสัตว์ชนิดที่สองคือ Ozy Fox นะฮะ Ozy Fox เนี่ยเป็นสุนัขจิ้งจอกที่มีลายพระจันทร์เสี้ยวสีเงินที่หน้าผากโอ้ฟังแค่นี้ก็ดูแบบว่ามีความพิเศษมีเวทมนต์ขึ้นมาแล้วนะครับซึ่ง Ozy Fox เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองของเกาะแห่งสายหมอกเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะและด้วยอิทธิพลพลังเวทของมังกรโบราณทำให้มันสามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้ด้วยโอ้โหคุยกันได้ก็แบบน่ารักเนาะดีจังและต่อมานะสัตว์ชนิดที่สามก็คือเย่หุยเหอพี่เอาจาก Data เขาแปลแบบนี้เลยอันนี้น่าจะเป็นชื่อจีนนะดูจากลักษณะเนี่ยฮะซึ่งเย่หุยเหอเนี่ยเป็นนกขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่บริเวณแหล่งน้ำของภูเขาหมอกจะออกหากินเวลากลางคืนนะและด้วยอิทธิพลของเวทมนต์ของมังกรโบราณเนี่ยทำให้ขนของมันจะโปร่งใสและสะท้อนสีแปลกๆภายใต้แสงจันทร์ที่ล้อมรอบด้วยหมอกอุ้ยนึกแล้วก็สวยอ่ะอยากเห็นจังเลยนะว่าเป็นยังไงนะฮะต่อมาสัตว์ชนิดที่สี่นะคือ Bang Bang Bear Bang Bang Bear นะครับชื่อน่ารักจังเขาได้บอกว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยเป็นสัตว์กินพืชขนาดใหญ่หน้าตาเหมือนยักษ์ขนาดสามเมตรโอ้โหไม่เล็กนะจ๊ะถ้าสามเมตรนะฮะถึงภายนอกจะดูน่ากลัวแต่จริงๆมันเป็นสัตว์ที่เชื่องและไร้เดียงสามากวันๆกินกับนอนเท่านั้นโอ้แล้วก็มักพบรูปถ่ายของชาวเกาะเนี่ยนอนเล่นกับท้องของหมีชนิดนี้โอ้โหงุยมากขอเรียกว่าน้องแล้วกันนะครับความน่ารักเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ตัวเล็กนะขอแค่งุยก็เรียกว่าน้องได้แล้วซึ่งน้องเนี่ยต้องแบบมีงองูหลายตัวด้วยนะน้องเพิ่มความน่ารักไปอีกนะฮะน้อง ต่อมาชนิดที่ห้านะก็คือไดฟูกุ rabbit กระต่ายไดฟูกุนะฮะซึ่งสัตว์ชนิดนี้เนี่ยรู้จักกันในฐานะสัตว์ตัวน้อยสุดน่ารักบนเกาะแห่งนี้ไม่ว่ามันจะอายุขนาดไหนแก่ขนาดไหนเนี่ยร่างกายของมันจะสูงได้เพียงสิบเซนติเมตรเท่านั้นซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยไดฟูกุ rabbit เนี่ยจะมีขนสีขาวบริสุทธิ์และนุ่มมากมีนิสัยชอบนอนขดตัวเหมือนกับข้าวเหนียวบนเกาะแห่งสายหมอกทำให้มันเนี่ยถูกเรียกว่าไดฟูกุนะฮะอาหารชนิดหนึ่งบนเกาะแห่งสายหมอกซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยไดฟูกุก็คือขนมชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นนะไอเหนียวเหนียวอ่ะเออเคยกินกันใช่ไหมและด้วยที่มันเนี่ยตัวเล็กแล้วก็ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยทำให้ไม่มีใครล่ามันพี่ว่ามันน่ารักด้วยแหละไม่มีใครล่านะเอ็นดูน้องนะฮะขอเพิ่มอีกน้องเพราะว่าดูลักษณะคงน่ารักมากๆแน่ๆนะในบางครั้งอาจจะพบน้องเนี่ยขนสีดำนะเราก็จะเรียกว่ากระต่ายถั่วดำแล้วก็ขนสีน้ำตาลเนี่ยจะเรียกว่ากระต่ายชาข้าวสาลีไอ้มีความน่ารักนะเรียกเป็นของกินทุกอย่างแต่กินไม่ได้นะและสุดท้ายนะสัตว์ชนิดที่หกก็คือ wild boar boar นี่มันหมูป่าใช่ไหมเป็นสัตว์ดุร้ายมากนะลำตัวยาวได้ถึงสี่เมตรและมีเขี้ยวใหญ่แหลมคมความดุร้ายของมันนะทำให้มันเนี่ยมักจะโจมตีถิ่นฐานของมนุษย์นะทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความเดือดร้อนนะแต่ด้วยความที่มันเนี่ยมีเนื้อรสชาติอร่อยขนสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างและมีเขี้ยวที่สวยงามทำให้พวกมันเนี่ยเป็นที่ต้องการจำนวนมากอ่ามีการล่าเกิดขึ้นนะไม่ต้องกลัวนะเผ่านี้เก่งอยู่แล้วนะสามารถล่าได้อย่างไม่ลำบากนะครับและต่อมาหัวข้อที่สี่นั่นก็คือตัวละครที่เกาะแห่งสายหมอกซึ่งเท่าที่พี่รู้ตอนนี้เนี่ยมีสี่ตัวนะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนนั่นก็คือ airi ซึ่ง airi เนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะครับจาก Data เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเธอคือโจนินผู้สืบทอดพลังวิญญาณมังกรที่แข็งแกร่ง airi เนี่ยมีอาวุธหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดราก้อนชูริเคนชูริเคนอันใหญ่ๆอาวุธปาของเธอนะหรือว่าจะเป็นดาบคู่หรือแม้แต่พลังริวโนอิคาริสุดจัดประหลัดบอกของเธอนั่นเองเนี่ยซึ่งจากศึกครั้งหนึ่งเนี่ย airi คือผู้ที่สามารถตัดปีกมาล็อกเจ้าแห่งอบิสได้สำเร็จอย่าลืมนะว่า airi เป็นเผ่า human นะฮะไปตัดปีกมาล็อกที่แบบน่ากลัวได้เนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดาจ้าและนอกจากนั้นเธอยังเป็นหนึ่งในลูกรัก จี เอ็ม นะในช่วงปีแรกๆที่เกมเปิดตัวเนี่ย airi เป็นตัวที่มี skin เยอะมากและ skin แพงมากนะฮะแล้วที่มีความพิเศษก็คือ airi เนี่ยเป็นตัวละครเหมือนจะเป็นตัวแรกเลยมั้งที่ประวัติของเธอเนี่ยมีการพูดถึง character ตัวอื่นที่มีผลต่อไทม์ไลน์หลักของเกมคือไปพูดถึงมาหลอกว่าตัดปีกอะไรเงี้ยเพราะว่าในช่วงปีแรกของเกมเนี่ยประวัติของฮีโร่ตัวไหนก็จะพูดถึงฮีโร่ตัวนั้นไม่มีการเชื่อมกับคนอื่นนะแต่ airi เนี่ยมาเหนือนะจ๊ะแต่ข้อมูลนั้นก็ถูกดองยาวเลยครับหลายปีก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะซึ่งตอนนี้ที่พี่ทำคลิปเนี่ยได้ข่าวว่า airi จะ remodel เออถ้าหาก remodel เปลี่ยนประวัติเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับแล้วก็พี่ขอทำความเข้าใจนิดนึงนะพี่ขอแก้ข้อมูลจากคลิปจัดอันดับฮีโร่สายเลือดมังกรหน่อยสรุปแล้วนะ airi เนี่ยมีสายเลือดมังกรมากกว่า hayate นะต่อมานะครับ character ตัวที่สองนั่นก็คือ hayate แน่นอนเขาเขาคือนินจาผู้เก่งกาจนะครับเก่งขนาดไหนน่ะเหรอก็แค่ที่สุดในรุ่นน่ะเออเอาดิเอาดิอาวุธประจำตัวของเขาก็คือชูริเคนอาวุธปาของนินจาขนาดเล็กนะเขาเนี่ยรู้สึกถึงความไม่แฟร์ของพันธสัญญาที่เผ่าของตนเนี่ยไปทำกับเวด้าทำให้เขาเนี่ยไปร่วมมือกับมักกังก้านะบุกวัดทองคำและสามารถทำลายพันธสัญญาทาสได้สำเร็จทำให้ตอนนี้เขาถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศต่อเวด้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะซึ่งตอนที่ hayate เปิดตัวมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสถานที่ที่เขาอยู่นั่นก็คือเกาะแห่งสายหมอกอันนี้นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากเขาอยู่เนี่ย airi ก็อยู่ที่นี่ด้วยเออสองคนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะฮะเพราะหนุ่ม hayate คนนี้นะเขายังเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ราชาปีศาจวอลคาร์ดฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาได้อีกครั้งอุ้ยไม่ธรรมดานะแล้วก็จากเนื้อเรื่องเสริมของ hayate เนี่ยได้กล่าวถึงการต่อสู้ทดสอบฝีมือระหว่างเขากับ airi นะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ย hayate ชนะเก่งมากเก่งแบบ cool ๆเลยนะไปดูได้พี่ทำน้ำมันมากนะฮะต่อมา character ตัวที่สามนั่นก็คือ kohaku บอกเลยนะสาวลึกลับคนนี้เนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยนะว่าเธอเนี่ยอะไรยังไงนะสิ่งเดียวที่รู้ก็คือเธอคนนี้เนี่ยได้รับพลังกรงเล็บมังกรณวันที่พี่ทำคลิปเนี่ย kohaku ยังไม่เปิดข้อมูลอะไรออกมาเลยนะดังนั้นเราก็ต้องรอข้อมูลนะว่าอะไรยังไงนะฮะซึ่งคำว่า kohaku เนี่ยจากที่พี่ไปหาข้อมูลมานะมันแปลว่า amber ซึ่งถ้าแปลไทยก็น่าจะเป็นอัมพันเนาะอัญมณีชนิดหนึ่งนะฮะแต่ดูทรงมีความเฟี้ยวฟ้าวบอกเลยตัวนี้มีความเฟี้ยวฟ้าวนะและ character ตัวสุดท้ายนั่นก็คือจุดจุดจุดเป็นสาวลึกลับที่พี่ไม่รู้ชื่อเลยนะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรด้วยซ้ำนะฮะถ้าใครรู้บอกได้นะสิ่งที่พี่รู้อย่างเดียวก็คือสาวคนนี้เนี่ยเธอได้รับพลังเขี้ยวมังกรซึ่งน้องๆสังเกตรูปนี้นะเฮ้ยมีความคล้ายฉีนะเขาไปเกี่ยวอะไรกับฉีหรือเปล่าเออต้องรอข้อมูลกันต่อไปนะฮะแต่บอกเลยว่านินจาเฟี้ยวทุกตัวน่าจะเล่นมันใช้ skill play ทุกตัวนะและหัวข้อสุดท้ายในคลิปนี้นั่นก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครของเกาะแห่งสายหมอกนั่นเองเรารู้มาหมดแล้วนะว่าที่นี่เป็นยังไงมีใครอยู่บ้างมีเนื้อหาอะไรบ้างคราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่าแต่ละตัวเนี่ยเกี่ยวเนื่องกันยังไงบ้างซึ่งการีน่าก็ดีมากนะคือทำเป็นอินโฟกราฟิกเป็นแผนผังมาให้ดูเลยนะครับจะทำให้เราเห็นการเชื่อมโยงตัวละครและเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ข้อมูลที่พูดวันนี้เนี่ยนอกจากข้อมูลของการีน่าแล้วเนี่ยมีข้อมูลที่พี่เนี่ยปะติดปะต่อเองด้วยนะวิเคราะห์เองด้วยเออดังนั้นถ้าผิดตรงไหนก็บอกได้นะพี่อาจจะมีแก้ตอนนี้ก็คือเอาข้อมูลที่รู้ตอนนี้ไปก่อนมาพูดซะยืดยาวครับน้องดูตรงกลางเลยจ้ะก็คือมังกรโบราณหรือไทกูหลงนั่นเองนะครับพี่ก็จะอธิบายจากไทกูหลงนะครับเชื่อมไปที่ต่างๆนะฮะไปดูอันแรกกันเลยนะครับดูที่ลูกศรชี้เฉียงขวาบนจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างไทกูหลงกับเวด้าซึ่งกล่าวว่านานมาแล้วเนี่ยไทกูหลงหรือมังกรโบราณเนี่ยได้ทำสัญญากับเรนเนี่ยผู้ก่อตั้งเวด้าเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้โดยที่มังกรโบราณเนี่ยจะต้องคอยปกป้องภัยคุกคามต่างๆให้เวด้าเป็นการตอบแทนเอออ่ะต่อมานะครับดูที่ลูกศรชี้เฉียงซ้ายบนนะฮะมันจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างมังกรโบราณกับเกาะแห่งสายหมอกก็คือต่อจากเหตุการณ์ที่พี่พูดมาก่อนหน้านี้เลยก็คือหลังจากที่มังกรโบราณเนี่ยดีลกับเวด้าว่าเออสรุปว่าอยู่ที่นี่ใช่ไหมแต่เนื้อหาระหว่างนั้นอ่ะมันยังมีความลับอีกมากที่เราไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างมังกรโบราณกับเกาะแห่งสายหมอกคืออะไรนะครับคือเราสังเกตง่ายๆนะว่า เขาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ซึ่งพี่คิดว่าเหตุผลที่มังกรโบราณเลือกที่จะอยู่ที่นี่เนี่ยมันจะต้องมีความพิเศษอะหรืออาจจะแบบทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยยืนยาวขึ้นนะเพราะสิ่งมีชีวิตโบราณคนอื่นตายกันหมดแล้วนะประมาณนี้นะจ๊ะต่อมานะดูที่ลูกศรชี้เฉียงซ้ายล่างอ่ะจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างมังกรโบราณกับชาวเกาะแห่งสายหมอกต่อจากที่พี่พูดข้างบนเหมือนเดิมนะก็คือมังกรโบราณเนี่ยได้มอบพลังหรือสายเลือดมังกรให้แก่ชาวเกาะแห่งสายหมอกหรือเหล่านินจาเพื่อทำหน้าที่ปกป้องน่านน้ำนี้จากปีศาจล็อกไฮเออง่ายๆเลยใช้เป็นทอดๆไปนะฮะปกป้องคนเดียวอาจจะไม่ไหวก็ต้องมีแบบมีคนช่วยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งการสืบทอดพลังรุ่นสู่รุ่นจากมังกรเนี่ยพี่เพิ่งมารู้ detail นะว่ามันจะมีแยกด้วยนะ airi เนี่ยสืบทอดวิญญาณมังกร kohaku สืบทอดกรงเล็บมังกรและสาวปริศนาที่พี่ยังไม่รู้ชื่ออีกคนเนี่ยสืบทอดเขี้ยวมังกรต่อมานะครับลูกศรชี้เฉียงขวาล่างอ่ะจะแสดงความสัมพันธ์ของมังกรโบราณกับ hayate นะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยไม่รู้ดีลกันยังไงแต่ในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคนไม่โอเคกับพันธสัญญาทาสนี้เนี่ยฮะคนคนนั้นก็คือ hayate นั่นเองเขารู้สึกไม่แฟร์กับพันธสัญญานี้อย่างแรงนะฮะอารมณ์ไม่มีใครเห็นหัวซึ่งข้อสังเกตอย่างหนึ่งจาก Data ของ hayate เนี่ยเขาได้บอกว่าพันธสัญญานี้เนี่ยบรรพบุรุษของเขาเนี่ยได้ทำกับเวด้าใช่ไหมซึ่งคำว่าบรรพบุรุษเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวมังกรโบราณเองก็ได้เอออันนี้พี่เดาเนาะถ้าหากมีข้อมูลชัดๆเดี๋ยวเราจะมาแถลงไขกันอีกทีนะตอนนี้ก็คาดเดาไว้ได้ก่อนว่าเป็นใครก็ได้นะเป็นคนก็ได้มังกรก็ได้นะครับที่ไปดีลกับเวด้าใครว่าดีอะไรไม่รู้แต่สิ่งที่ hayate รับรู้อย่างเดียวก็คือไม่ว่าเผ่านินจาของเขาเนี่ยจะสละชีวิตขนาดไหนสู้รบจะเป็นจะตายขนาดไหนวิหารไม่เคยสนใจไม่เคยให้ความสำคัญใดๆนะฮะส่งผลให้เขาเนี่ยตัดสินใจแปรพักไปร่วมมือกับศัตรูอย่างมักกังก้าเพื่อทำลายพันธสัญญาทาสที่ตั้งอยู่ที่วัดทองคำเนี่ยฮะซึ่งจากที่บอกว่าวัดทองคำเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็สำคัญมากใช่ไหมทำให้ hayate และมังกังก้าเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะเพื่อวางแผนบุกวัดแล้วก็ทำลายพันธสัญญานะฮะและจากเนื้อเรื่องบางส่วนของ hayate แล้วก็การคืนชีพของราชาตอนที่ห้าเนี่ยมันจะมี detail เรื่องนี้นะว่าเขาตเตรียมอะไรแบบอะไรยังไงนะไปดูรายละเอียดกันได้นะครับแต่โดยสรุปคือ hayate สามารถบุกไปทำลายพันธสัญญาได้สำเร็จและได้รับพลังมังกรดำจากมังกรโบราณมาเออถึงแม้ว่าเขาเกือบจะถูกซีเนียลจัดการได้นะแต่เจ้ามากังก้าก็มาช่วยเขาออกจากที่นั่นได้สำเร็จนะฮะและทั้งสองก็เดินทางไปที่ล็อกไฮนะครับจนเหตุการณ์เนี่ยจับพลัดจับผลูในที่สุดนะ hayate ได้เจอกับมาจ้าโดยบังเอิญส่งผลให้พลังมังกรดำในตัวของ hayate เนี่ยได้ปลุกเศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ดในตัวมาจ้าให้ตื่นขึ้นโอ้โหพอคราวนี้ครับมาจ้าเนี่ยมีหวังแล้วว่าคนรักของเธอเนี่ยสามารถคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งก็ทำให้เกิดเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชายาวเลยนะครับใครสนใจไปดูได้นะครับยี่สิบตอนจุกๆมันมากนะและความสัมพันธ์สุดท้ายนะเป็นความสัมพันธ์ของ hayate กับ airi เนี่ยที่มันเขียนว่าแนวคิดขัดแย้งอะถึงแม้ว่าศิษย์พี่ hayate และศิษย์น้อง airi จะมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่ทั้งสองเนี่ยยังมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยเพราะว่านินจาทุกคนเนี่ยมีจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งมากพวกเขาเนี่ยไม่เคยกลัวศัตรูและยังคงภักดีเพื่อปกป้องเกาะแห่งสายหมอกซึ่งย้อนมาที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยได้บอกไว้ว่า hayate ที่ยอมทำตามคำสั่งของวอลคาร์ดอ่ะเพราะว่าวอลคาร์ดให้สัญญากับเขาว่าถ้าหากทำตามที่เขาบอกอ่ะวอลคาร์ดจะทำให้เกาะแห่งสายหมอกเนี่ยเป็นอิสระจากเวด้าเออคิดดูก็สรุปว่า hayate เนี่ยไม่ได้เข้าล็อกไฮเพราะอยากจะทำลายเกาะแห่งสายหมอกนะเขาอยากจะปกป้องไม่อยากให้ตกเป็นทาสของเวด้าตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ยังมีความภักดีต่อสถานที่เกิดนะทั้ง airi ทั้ง hayate บอกเลยว่าสุดจ้าสังเกตนะว่าคอนเซปต์เกาะแห่งสายหมอกเนี่ยพี่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยต้องการโฟกัสถึงประเทศญี่ปุ่นเลยอะคือเป็นเกาะแห่งนินจาหนึ่งแล้วทุกอย่างจะแบบมีความ Japan หมดเลยนะครับมีขนมไดฟูกุมีอะไรแล้วก็พี่คิดว่าสิ่งที่แสดงถึงความเป็นญี่ปุ่นมากที่สุดนั่นก็คือนิสัยของตัวละครครับความมุ่งมั่นความภักดีให้ความสำคัญกับลำดับขั้นความอาวุโสเนี่ยสังคมญี่ปุ่นเนี่ยคือให้ความสำคัญมากซึ่งก็ express มาในนิสัยของ character ทั้งสองตัวที่เรารู้ไม่ว่าจะเป็น hayate แล้วก็ airi เห็นไหมรู้สึกเลยพออ่านทุกอย่างเกี่ยวกับเกาะแห่งสายหมอกเนี่ยคือประเทศญี่ปุ่นเลยอะแต่ไม่แปลกนะเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่คนเอเชียอย่างเราเนี่ยคุ้นชินแน่นอนนะอนิเมะเอยการ์ตูนเอยใดๆเอยนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับ อาร์ โอ วี Place คลิปที่สามนะข้อมูลที่พี่รู้ตอนนี้เกี่ยวกับเกาะแห่งสายหมอกชนเผ่านินจาเผ่า human ที่อยู่ภายใต้สัญญาทาสของเวด้านะฮะทำให้เราเห็น contrast มากมายเลยคือข้อมูลที่ออกมามันน่าสนใจแล้วก็มันมีข้อมูล beyond มากกว่าที่พี่คิดเยอะเลยอะนอกจากแบบภูมิศาสตร์นอกจากความเป็นอยู่ลักษณะของพื้นที่เนี่ยสิ่งที่พี่ได้จาก Data นี้หนึ่งอย่างก็คือไม่ใช่ทุกคนจะคิดแบบ hayate นะ airi ก็ยังคง loyalty กับเวด้านะเห็นไหมแต่ทั้งสองไม่ได้เกลียดกันเออเพราะว่ามีปณิธานเดียวกันก็คือการปกป้องเกาะแห่งสายหมอกอันนี้โอ้โหสุดยอดมากๆเลยวันนี้พี่ไปก่อนนะเจ็บคอมากเลยนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube นะครับก็จะเป็นกำลังใจให้พี่นะครับไปติดตามทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปเล่นเกมแล้วสวัสดีครับ